สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มะเขือเทศของ PhaMam เริ่มจะเหลืองแล้วก็ออกจะแดงแล้วนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูนะว่าเขาดกมากแล้วก็ลูกโตมากๆค่ะ ดูสิคะ ปลูกง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ทุกคนสามารถปลูกที่บ้านได้นะคะ PhaMam ปลูกใส่กระถางค่ะ ดูสิคะ แล้วก็พันธุ์ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถปลูกใส่กระถางได้ด้วย แล้วลูกก็จะโตเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะปลูกเฉพาะที่ลูกเล็กๆนะคะ ดู ตอนนี้เริ่มแดงแล้วนะ โอ้ เนี่ยปลูกใส่กระถางทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะ ให้เพื่อนๆดูลูกนี้นะคะ โซ ดูลูกนี้โตมากๆค่ะ โตจริงๆ